Up to you guys <laughs> ห้ามดื่มแล้วคืออะไรนะครับนี่ ทั้งห่านทั้งนกทั้งอะไรเยอะแยะเลย ก็เป็นอาหารนะแบบ ครับตามไป ของเราอ่ะ
ของเฮีย
ปิดยัง
ของพี่ว่าล็อกของตัวเอง
เปลี่ยนแปลงของต้นไม้มันก็เหมือนสังขารของมนุษย์นะ ฝรั่งเขาก็ทำอันนี้เป็นครับ ประทับตาครับ ตัวอะไรอ่ะ
มันลงไปแล้วลงไปเลย
หนาวเสียเลย
ใส่ Heattech มาแล้วนะ
โอเคไป อยู่ไม่ไกลจากลาสเวกัสนะครับเป็นสวน มีที่ ปิกนิกด้วย โอเค อ่านอะไรก็ไม่รู้ กับการพักผ่อนหย่อนใจเดินออกกำลังกายนะครับ โอ้ขอท่าดี โอ้ คือปลาอย่างมัน ห้ามให้อาหารเนี่ยนะ Do not feed ลิงเดี๋ยวเดินสำรวจดูนะ เดินได้รอบเนาะ
มันเหมือนหนูแต่มันน่ารัก
โอ้ดูครับ
ทางซ้ายพี่ปองนี่มันงองอเห็นปะ
ตัวอะไร คานหาของกินนะ
เกือบจะเหยียบแล้ว
กัดเด้อ
เอ้าเชื่องมากโอ้ย
บางทีคนจะเหยียบอะเนาะเห็นนะ
อาจจะ
ซ้ายอ่ะ
ตัวนี้ครับที่ขุดดินตรงนี้นะ
ถึงได้ไปช้าเนาะ
ขาอันนี้จริงด้วย
เอา ตอนเอาเองทำไมหักเหรอ
ใช่หลบ
โอ้ตกปลาได้ครับ ตกเอาเป็ดนะ โอ้ได้ปลาครับผม ปลา โอ้โห ทีมตกปลาด้วยนะ
จำไหมพี่หนุ่มจำแล้วถีบ
ใช่ใช่
เขา ซ้ายสุดเนี่ยสั้นกว่าเพื่อน
ได้ จอยอย่างนี้
He gonna post his own.
Oh, okay, just
ดีนะแต่ว่าก็จะเหม็นขี้เป็ดนิดนึง โอ้มีร่องน้ำตรงนี้ด้วย โอ้ตรงนี้ใบไม้
Wow, beautiful.
แน่
ใหญ่ มากเลยจอย ตามจอยได้ค่ะ
โอเคจำ
Just like this.
เอาขาขวาขาขวา right leg yeah right leg yeah
ข้าว
one two three คือ hold just second
Okay.
again ลงจัง
พี่ฟองต้องไปอยู่ริมน้ำ
Yes โอ้โห pretty มูรักอะ
หา
It cover your face.
<laughs>
เอา จ้างจ้าง
ใช่ พี่ฟัง
แต่งงานกันเมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวบอกไม่มั่นใจว่าตัวเองจะสวย
เอา
หนูจอยกับ
คุณจอยขึ้นยากจังเลยไอ้หนุ่มคนนี้
ไม่
จอย know how to
นั่งนี่
ถ้าหงายเนี่ยพี่หนุ่มจะชอบมากเลยนะ
เหมือนตอนตก
อย่าพูดมากให้ตามฟังช่างกล้อง แมสอะไรโผล่ สวยนะสวยนะ
หันออก
เดี๋ยวผมจะไปเข้า
แบบของเราจะเข้าเฟรมแล้วนะคะ
ใส่แว่นก็ได้
ต้องกลับพาเฮียปะ
ค่ะ
เออตอนนี้อย่างเงี้ย
มองอนาคตหนูมองอนาคต
เห็นไหม มองออกทางแสงมันมองหา
ไม่มีใครอยากนั่ง Three of us.
Yeah, three step. โอ้ย and เอ็มจัดเต็มครับ In front.
ได้ไหมหนูต้องถอดแจ็คเก็ตออกปะ
RD
Brother say we must be the tree. I say we are
สวยเออสวย สวยว้าวเด้ เจ้าขาก็หัก
กระโดด ก็ดูกันแล้วนั่งอยู่นะหนึ่ง
ขากลาง
เอานับนับนับหนึ่ง
เลยอ่ะ
เหมือนลิงเลย
อะไรก็
เหมือนลิงเลย
รุ่นไหนรุ่นไหน
นางนพมาศช่วงไอ้เขาช่วงเขาล้าง
No, different view.
ป่าช้านะครับ
I know.
เด็ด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 
You are. It doesn't match.
เราอยู่ที่
It's more sweet that way.
หนุ่มน้องบัว on tour
One, two.
Emerald look good.
Too much.
Try to put the emerald down a little bit.
มันวิ่งสไลด์มันจะมาหาเรา
Joy, your turn.
Just stand like that.
Oh, your ถ่ายรูปหนูจอย Too far the first one.
Kick kick Sister kick.
One, two, three.
One.
One, two, three. Two, three. มันเหลืองสวยนะตรงนี้
มุมนี้สวยครับ มีที่ ปิกนิกสาธารณะด้วยครับ มาดูที่ปิกนิกสาธารณะครับ โอ้โห สูด
โอ้บึงเยอะนะเนี่ยน้ำน้ำน้ำ
หายใจโล่งดี ถอดแว่นออกก็ได้
หัวใจก็สวย โชว์หัวใจหน่อย
ห้ามปั่นจักรยานบนสะพาน
น้ำออกนะครับเออ
นกอะไรไม่รู้เนี่ย เห็นเราแล้ววิ่งเลย อ่ะ สูดอากาศอะไรอ่ะ
อันบริสุทธิ์
มันมีแต่ขี้เป็ดนะครับอยู่นี่
เราต้องสูดเข้าเยอะๆเพราะว่าหนูหมดความรู้สึกไปแล้ว
น้องกำลังจะโบยบิน
นี่เป็น park ที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็
มันเดิน
อากาศดีนะ
แม่ถ้าเผื่อมาปิกนิกนะเราขับรถไปข้างหลังสุดเลย
โอ
แล้วมันจะที่จอดรถกับที่นั่งมันจะติดกับถนนไง
้มีที่ปิกนิก
So you can
อ๋อ
ที่พัก
feed them too.
เจอนกยูงครับนี่นกยูงเดินอยู่นี่
อ๋อแล้ว
ลูก
เนี่ยเอาเสื้อมานี่เสื้อมา
นะครับ
Three lady หนูไม่มี sunglass
ค่ะ
historical
ไม่เอาไม่เอาอันนี้หนูก็จะเอาออกเหมือนกัน
value อ๋อเขาบอกนางแบบของเราขึ้นไปแล้วครับนายแบบนางแบบสองแล้วก็นาง
อยู่ห่างๆอยู่ห่างๆกันก็ได้
นั่นโอ้โหสองสาวกับหนึ่งหล่อ
วัน
บอยเป้ง พวกเราก็กำลัง อย่าไปพิงมากนะมันเปื้อน
เอา
แล้วนะอ้าวโอ้โหเท่มาก
สวยวัน
นั่งไม่เป็น
น่าเป็นเหรอ นอนก็ได้
เอาพี่ฟังไม่คิดอยู่
มันจะขาดได้ไงครับเออนั่น
Yeah, I like this one. นับไปนะ
ทีละคนทีละคน
เออ
ต้องแดงที่หน้าดำที่หลัง
แดงก็ใหญ่อยู่นะ
มันเริ่มพอมันเริ่มมืดแล้วมันเริ่ม ยิ่งไม่ใส่เสื้อหนังสาวหล่อชัดๆเลย
I have to do like this there too.
One two three.
Walk go and back go and back
อันนี้ให้ดู
เออ
อันนี้มันไทย
ตายแล้ว เป้าแตกไหมเนี่ย
ไม่ใช่หามออกมาแล้วเหรอ
หนูว่าใส่เกงสองไหม
สองค่ะ
หนู
พี่เบิร์น่ะ
ขาตั้งนะแหกขาออก อากาศเย็นแล้วนะมันอยู่เชิงภูเขาเลยครับนี่ถ้ามาย่างได้ไหมนี่
เย็น โอ้ยหนาว
เนี่ย นอนเต็นท์ไม่ไหวหรอกครับ
ข้างซ้าย
พวกขี้เป็ดนะ
เช็คก้นตัวเอง
Bye, say hi, bye, say bye, everyone, yeah.